ก่อนที่ท่านจะพบกับความหลอกหลอนจากดวงวิญญาณที่เร่ร่อน ขอเชิญทุกท่านกดติดตาม และกดตีระฆัง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกอาละวาด
อาถรรพ์ต้นมะม่วงยักษ์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ครอบครัวของผม ได้ย้ายบ้านจากที่หมู่บ้านแม่สูนสันดินแดง มาอยู่ที่หมู่บ้านสันดอนใต้ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านเดิมมาทางทิศใต้ราวสองกิโลเมตรเพราะญาติๆเขาชวนและอยากให้พ่อย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งใหม่นี้ด้วยกันเพราะเวลาที่ญาติพี่น้องมาอยู่ใกล้ๆกัน จะทำให้เกิดความผูกพันและรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้น พ่อของผม ไปจับจองที่บริเวณใกล้ๆกับถนน โดยห่างจากถนนใหญ่ประมาณร้อยกว่าเมตร เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ใหม่ๆพื้นที่รอบด้านจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่รกครึ้มเต็มไปหมดทำให้บ้านของเราดูอึมครึมแม้ว่าจะมีญาติหรือชาวบ้านคนอื่นมาปลูกบ้านอยู่ก่อนเราแล้วหลายหลังก็ตาม บ้านส่วนมากที่มาปลูกจะเป็นกระต๊อบเล็กๆสร้างกันเพื่ออยู่อาศัยแบบชั่วคราวไปก่อนจากนั้นก็ค่อยๆขยับขยายสร้างบ้านเป็นหลังในโอกาสต่อไป บริเวณบ้านของผมมีพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆห่างจากกระท่อมของเราไปประมาณสิบกว่าวา มีต้นมะม่วงลำต้นใหญ่มากขนาดหลายคนโอบ จำนวนสองต้นยืนคู่ขนานกัน โดยมีระยะห่างระหว่างต้นประมาณ สี่ถึงห้า วา ต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ มักส่งเสียงดังสู้ซ่าสู้ซ่าหวีดหวิวก้องกระหึ่มไปทั่วบริเวณ ยามที่มีสายลมแรงพัดมา เมื่อใดที่ได้ยินเสียงลมพัดต้องใบมะม่วงยักษ์คู่นั้นแล้ว เสียงที่ได้ยินช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก แถมยังระคนด้วยเสียงที่ชวนให้น่าหวาดกลัวขึ้นไปอีก ผมคิดว่า ต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ คงตั้งตระหง่านท้าลมท้าแดดมานานร่วมร้อยร้อยปี เพราะต้นของมันใหญ่มาก กิ่งก้านสาขาของมัน ยังเป็นที่อยู่อาศัยของนกหลากหลายชนิดแต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ นกเค้าแมวที่อาศัยอยู่บนโพรงอันสูงลิ่ว ยามค่ำคืน นกพวกนี้จะส่งเสียงโหยหวนออกมาทำลายความเงียบสงัดในยามวิกาลที่หนาวเย็นของฤดูหนาว สำหรับดอกผลที่ได้จากต้นมะม่วงยักษ์คู่นี้ ผลของมันไม่ใหญ่นักขนาดเท่ากับลูกมะม่วงที่กำลังโตทั่วๆไปเท่านั้นแต่รสชาติของมันนี่สิ ช่างหอมหวานติดปากทีเดียว เวลาที่ผลสุกของมันร่วงหล่นจากต้นสู่พื้น ผมและน้องๆจะช่วยกันเก็บมากินเสมอในหน้าที่มะม่วงสุกแม้เม็ดในของมันจะใหญ่ตามประสามะม่วงป่า แต่เนื้อของมันช่างหวานหอมอร่อยยิ่งนัก หลายเดือนต่อมา พ่อของผมเตรียมการจะปลูกบ้านถาวรขึ้น หลังจากที่อยู่กระต๊อบกันมาหลายเดือน ไม้ที่นำมาใช้ปลูกบ้านเป็นไม้จากเรือนหลังเก่าที่รื้อถอนมาจากบ้านเดิมต้องหาซื้อเพิ่มเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ชาวบ้านแถวนั้นและญาติๆของเรา มาช่วยกันปลูกสร้างบ้านภายในระยะเวลา สองสาม วัน บ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อย ครอบครัวของเรา ย้ายข้าวของเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่กันอย่างคึกคักโดยได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านและญาติๆอีกเช่นเคย อยู่มาวันหนึ่งเมื่อผมอายุได้สิบเจ็ดปีผมเห็นพ่อนำเลื่อยมือปื้นหนึ่ง มาฝนกับตะไบดังแกรกๆผมจึงถามพ่อว่าพ่อจะฝนเลื่อยไปทำไม ท่านตอบกลับมาว่าท่านจะไปตัดต้นมะม่วงยักษ์สองต้นนั้นผมรีบแย้งว่าน่าเสียดาย เพราะลูกของมันอร่อยมาก ไม่อยากให้พ่อตัดมันทิ้งเลย แต่ท่านบอกกับผมว่าไม่ตัดไม่ได้ เพราะต้นไม้ใหญ่มากๆปลูกอยู่ใกล้บ้าน อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ถ้ากิ่งของมันโดนลมพัดแรงๆหรือโดนแมลงเจาะอาจทำให้มันหักโค่นลงมาทับบ้าน ในตอนสายของวันนั้น พ่อพาผมไปเป็นลูกมือในการตัดต้นมะม่วงเราสองคนพ่อลูก ช่วยกันตัดต้นมะม่วงทางด้านตะวันตกก่อนผมมองต้นมะม่วงที่โดนรอยบากของใบเลื่อยทีละน้อยทีละน้อยด้วยความเสียดายยิ่งนักแต่ผมไม่สามารถทำอะไรได้ดีไปกว่าการเป็นเพียงผู้ช่วยพ่อเพราะผมไม่กล้าขัดคำสั่งของพ่อ เราเสียเวลาในการโค่นต้นมะม่วงต้นนั้นเกือบหนึ่งวันเต็มๆทีเดียว กว่าที่มันจะล้มลงมาได้ ตอนที่มันล้มคลืนลงมาที่พื้น พร้อมกับเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณนั้น เพียงระยะเวลาไม่ถึงสามวัน ต้นมะม่วงที่มีอายุยาวนานนับศตวรรษทั้งคู่ได้พังทลายลงมาโดยสิ้นเชิง ด้วยน้ำมือของผมและพ่อ ที่เป็นเหมือนผู้บุกรุกเข้ามาอยู่อาศัยในผืนดินแห่งนี้หลายวันต่อมา หลังจากที่ผมและพ่อ ได้โค่นต้นมะม่วงยักษ์ทั้งสองต้นทิ้งไปแล้ว ในตอนเย็นวันนั้น ขณะที่ผมกำลังเข้าห้องน้ำ ได้เกิดอาการหน้ามืดและหมดสติล้มลงกองกับพื้น โชคดีที่แม่มาเห็นเข้า จึงร้องโวยวายเรียกพวกญาติๆให้มาช่วยกันดู พร้อมทั้งวิ่งเข้ามาประคองร่างของผมไว้ จากนั้นจึงหายาดมมาให้ผมสูดดม จนอาการดีขึ้น ผมยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้างแถมตามร่างกายของผมก็ยังมีเม็ดผดผื่นขึ้นเป็นปื้นๆเหมือนอาการของคนที่เป็นลมพิษไม่ผิดแม่และพวกญาติๆพาผมไปนอนที่ห้องพักตอนนั้น ผมเห็นแม่และบรรดาญาติๆพูดปรึกษากันด้วยเสียงที่เบามากแต่ผมไม่มีเรี่ยวแรงจะซักถามพวกเขา หลังจากเหตุการณ์ที่ผมหมดสติไปไม่นาน พ่อของผมก็เริ่มมีอาการขาชาแขนชาหยิบจับอะไรแทบไม่ได้เลย อาการแบบนี้จะเกิดขึ้นเป็นพักๆแล้วก็หายไป แต่ไม่นานก็จะกลับมาชาอีก สลับกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา พวกญาติๆและชาวบ้านละแวกนั้น ต่างโจษจันกันว่าเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับผมและพ่อนั้นน่าจะมีสาเหตุมาจากการที่เราไปโค่นต้นมะม่วงยักษ์คู่นั้นแน่นอน เพราะชาวบ้านหลายคนบอกว่า ตอนที่ต้นมะม่วงหักโค่นลงมา พวกเขาได้ยินเสียงร้องครวญครางโหยหวนดังก้องไปทั่ว แต่ผมและพ่อกลับไม่ได้ยินเสียงใดๆเลยแม้แต่น้อย อาการของพ่อทรุดหนักลงทุกที พ่อเริ่มชาตามร่างกายไปทั้งแถบ พวกเราให้พ่อกินยาทั้งสมุนไพรที่นำมาต้ม ยาแผนปัจจุบัน ที่ได้รับจากหมอในโรงพยาบาล แต่อาการของพ่อก็ไม่ดีขึ้นเลย แม่ตัดสินใจไปหาคนทรงเจ้า เพื่อให้เขาช่วยนั่งทางใน เขาบอกกับแม่ว่าเพราะพ่อและผมไปตัดต้นมะม่วงที่มีของดีอาศัยอยู่ ทำให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในนั้นต้องการเอาชีวิตของคนทั้งสองไปทดแทน เมื่อได้ฟังดังนั้น แม่และญาติต่างช่วยกันอ้อนวอนขอร้องให้คนทรงเจ้าช่วยทำพิธีที่ไม่ให้วิญญาณของต้นมะม่วง มาเอาชีวิตผมและพ่อไป โดยเฉพาะผม ที่ยังอายุน้อย และต้องทำตามคำสั่งของพ่ออย่างขัดไม่ได้ พวกเขาอ้อนวอนอยู่นาน สุดท้ายคนที่เข้าทรงจึงบอกว่า เด็กพอละเว้นได้แต่พ่อมัน ต้องทรมานให้ตายอย่างช้าๆไม่มีทางอภัยให้มันได้ที่ทำได้ก็คือ ช่วยยืดอายุให้ยืนยาวขึ้นได้เท่านั้น พร้อมทั้งให้พวกเราหาต้นมะม่วงไปปลูกแทนต้นเก่าด้วย นับตั้งแต่นั้นมา พ่อของผมได้เป็นอัมพาตทั้งตัว ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ไปตลอด ไม่ว่าจะรักษาอย่างไรก็ไม่มีทางหาย ท่านต้องทนอยู่ในสภาพนั้นเป็นเวลากว่าสิบปี จึงสิ้นกรรมและจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ชาวบ้านแถวนั้นเชื่ออย่างสนิทใจว่า วิญญาณในต้นมะม่วงเป็นผู้ดลบันดาลให้พ่อของผมต้องล้มเจ็บและป่วยด้วยโรคร้าย อย่างทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนตาย ผมเอง ก็มีความเชื่อเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะสิ่งลี้ลับหรือภูตผีนั้น ผมมีโอกาสได้ประสบพบเจอหลายครั้งพอสมควร จนไม่อาจลบหลู่และคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลได้เด็ดขาด
ขอเชิญทุกท่านช่วยแผ่ผลบุญให้กับดวงวิญญาณที่เร่ร่อนโดยกดติดตามและกดตีระฆังเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกมาอาละวาด